ดูการปรุง
นี่เติมได้เนี่ยนั่งเลย
สูตรเด็ด
สองช้อนเลย
เกลือ
เนี่ยตรงนี้ก็หายไป
งา
หายไป
อันนี้อะไร
อันนี้งาถั่วถั่วป่น
ถั่ว
อันนั้นอะไร
ชูรสชัดเจน
ชัดเจน
พริกเขียว
อันนี้ไม่จัดนะ
พริกแดงโอ้โหไม่จัดเลย
เข้ากันเลย
ขนาดไม่จัด
นี่ไม่จัดใช่ไหม
อันนี้แหละเป็นสูตรลับที่ไม่รู้ว่าคืออะไร
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวอะไรนะเต้าเจี้ยวไทยลื้อ
เต้าเจี้ยวไทย
ช้อนหนึ่งครับ
ที่โชว์
ใส่ไข่ด้วย ใส่นี้หน่อยครับ
ตาไก่
ต้องทำการผสมด้วย
ผมขอใส่นี้หน่อยครับ
อะไร
อะไรเฮ้ยไม่เอา
อย่าเดี๋ยวไม่อร่อยนะ
มันจะอร่อยเหรอ
เออมึงเชื่อกูดิ
เฮ้ยมึงมั่วแล้วเนี่ย
ป้าก็ใส่ไปแล้วนี่
ป้าเขาใส่ไปแล้ว
นี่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 
เอาเหรอเหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน
ตามด้วยไข่หนึ่งฟอง
มะนาวออกมาใส่เดี๋ยวเอาเอา
นี่คือต้นตำรับ original
เชฟโอ้โหเขย่าเขย่าแบบมือโปรมาก ตบด้วยผัก แล้วก็ลอยน้ำ
ลอยน้ำลอยน้ำอาหารไทยใหญ่
ผมขอไปเยือนดินแดนไทยใหญ่สักครั้งได้ไหม
อ่ะทีนี้เราก็รอไป
เราปิดเราคัดลอง